คราวนี้มาสามกลุ่มใหญ่ๆที่รินเจอบ่อยแล้วก็หลายๆท่านไม่ทราบเนาะก็คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์จากไข่แดงทั้งหมด ผลิตภัณฑ์จากไข่แดงทั้งหมดค่ะ ลินก็จะ ยุบเป็นกลุ่มๆให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำอาหารเก่งเนี่ยจะได้เปรียบมากเลยนะคะจะรู้ว่าถ้าลินบอกว่าถ้าผลิตภัณฑ์จากไข่แดงทั้งหมดเราจะรู้เลยว่าอะไรบ้างที่มาจากไข่แดงเราก็พยายามเลี่ยงเนาะ มาอาหารอาหารที่ลินนึกได้ก่อนเลยนะก็จะเป็นอาหารหวานเนาะของหวานเมืองไทยก็จะคู่กันแล้วก็ส่วนมากถ้าทำจากไข่แดงก็จะมีความอร่อยอร่อยมากกว่าปกตินะคะแล้วก็คุณคนไทยก็จะคุ้นเคยถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อายุสูงหน่อยสักประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยบางทีอาหารกลุ่มนี้ก็จะกินง่ายแล้วก็มันก็หวานปากเนาะพอนึกออกไหมคะว่าเป็นอาหารกลุ่มไหน อาหารหวานนะคะอาหารหวานก็คือจะเป็น ทองหยิบทองหยอดฝอยทองสังขยา อ่าหม้อแกงเป็นไงคะนิ่มๆใช่ไหมคะนิ่มๆเขาก็คิดว่าเขากินได้เพราะว่าถ้าผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยบางที บางทีเคี้ยวอะไรยากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนิ่มๆเนี่ยเขาก็จะชอบแล้วก็บางทีกินแล้วก็หวานปากเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมาจากไข่แดงเนาะเพราะว่าเวลาทำฝอยทองอะไรเนี่ยเขาเอาไข่ขาวออกถูกไหมคะแล้วเขาเอาไข่แดงมาทำแล้วไหนจะเป็นน้ำตาลอีกซึ่งในกลุ่มอาหารกลุ่มนี้จริงๆก็ถ้าเป็นระยะ สาม บี ขึ้นไป ลินตีถั่วๆเอานะว่าค่าไตอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบ ลง ไม่เกิน สามสิบอะค่ะควรจะไม่เกิน สามสิบ หมายความว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ลงมาเนี่ย สามสิบ ลงมาเนี่ยลินอยากจะ ให้ลองทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะอาจจะเป็นแบบ อยากกินทองหยอดสัก ครึ่งลูกเงี้ยแล้วก็อมๆไว้นะคะแล้วก็ อีกสักเดือนหรืออีกสักสองอาทิตย์ค่อยมาทานใหม่นึกออกใช่ไหมคะคือเราจะกินแบบที่เราเคยชอบกินน่ะไม่ได้แล้วนะเราจะกินแบบเป็นแบบ สามสี่ ลูกหรือ สามสี่ ชิ้นน่ะมันมันอาจจะเยอะไปสำหรับบางท่านนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นระยะ หนึ่งสอง เป็นระยะ หนึ่งสอง หรือ สาม ตอนต้นเนี่ย ที่แบบสักก่อน ห้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สัก หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยยังพอกินได้เป็นเป็นชิ้นๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณคุณต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่าไตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลินก็อยากจะให้อดใจหน่อยนึงเนาะให้ค่าไตมันขึ้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของของหวานนะซึ่งคนไทยก็อยู่คู่กับของหวานนะคะเราทำบุญตักบาตรเราก็จะมีอันเนี้ยที่หาง่ายเนาะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะส่วนในของคาวของคาวเนี่ยที่นึกออกที่ที่เอามาทำเป็นอาหารแล้วก็คนจะชอบกินชอบสั่งก็คือเป็นเส้นบะหมี่นะคะเส้นบะหมี่ บะหมี่ยิ่งเล็กยิ่งอร่อยยิ่งมาจากไข่แดงเยอะมากนะคะ เส้นบะหมี่เหลืองๆเนาะ บะหมี่เหลืองๆ มีใครกินบะหมี่หมูแดงบ้างไหมคะ อันนั้นเลยค่ะที่อยากจะให้ เอ่อเปลี่ยนเส้นนะคะ ให้เป็นเส้น ให้เป็นวุ้นเส้นแทนนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเส้นหมี่ก็ยังจะดีกว่านะคะ เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มแป้งแทนเนาะ ไม่มีไข่แดง เพราะถ้าเกิดว่าบางคนกินอย่างเงี้ยบ่อยๆ เป็นประจำประจำแบบที่ไม่รู้นะคะว่า ผลิตภัณฑ์จากไข่แดงเนี่ยทานแล้วจะทำให้ฟอสฟอรัสสูง ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะว่าลินเคยมีลูกค้าที่ แกบอกว่าแกไม่กินข้าวเนาะ แต่แกกินบะหมี่อย่างเงี้ย เป็นแบบเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่าฟอสฟอรัสก็สูง กระดูกก็พรุน มันก็เลยทำผลทำส่งผล แล้วก็มีอาการคันในผิวด้วย หาสาเหตุกันอยู่นานค่ะ ไปไปมาๆก็คือมาจากบะหมี่นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย บะหมี่นะก็มาจากไข่แดงนะคะ แล้วก็กลุ่มเบเกอรี่ต่างๆนะ คุกกี้นะคะ หรือว่าเป็นขนมปังบางประเภทที่ที่ใช้ไข่แดงในการทำเนาะ สังเกตว่าถ้าอะไรที่ใช้ไข่แดงในการทำมันจะอร่อย มันจะมัน มันจะนั่นแหละค่ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดใจนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นไตเสื่อมแล้ว แล้วก็ปริมาณการทานนะ จริงๆแล้วอะลินอะจะ อยากจะให้ ผู้ดูแลหรือว่าผู้ที่เป็นไตเสื่อมทุกท่านนะคะ ทราบก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยมีค่าฟอสฟอรัสอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราจะห้ามกินกลุ่มพวกนี้ ส่วนหนึ่งเราต้องรู้ค่าเลือดก่อนนะคะ เราต้องรู้ค่าเลือดก่อนว่าค่าเลือดเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ไหม แล้วก็มากไปน้อยไปหรือควรจะลดไปเลย เพราะบางคนเนี่ยค่าฟอสฟอรัสมาสูงมาก เราก็ควรจะต้องลดกลุ่มนี้ลงไปเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยู่ในค่ากลางๆ อยู่ใน สามจุดหก สามจุดเจ็ด อาจจะมีกินได้บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ดูอาการ แล้วก็ให้ดูค่าเลือดเป็นเดือนๆไปนะ เพราะว่าบางทีอ่ะค่าเลือดเนี่ยออกเดือนนี้ใช่ไหมคะ แต่นั่นแหละค่ะ คือผลของการที่เราดูแลตัวเองต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้ สามสี่ อาทิตย์เนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในเดือนหน้าเราดูเราอาจจะเลิกไปนิดนึง ค่าเลือดสูงขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาเริ่มต้นใหม่ แล้วเราก็วัดผลใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยมันเหมือน การที่เราต้องฝึกสังเกตตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการทานอาหาร ถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารดีนะคะ ค่าของเสียไม่เกิน ค่าครีเอตินินสูง ค่าครีเอตินินจากสูงลดลงมาไม่เกิน หนึ่งจุดสอง เนาะ ค่า บี ยู เอ็น เอ่อ ไม่เกิน ยี่สิบ ยิ่งลดลงมากเท่าไหร่นะคะ จะเอาไปคำนวณค่าการทำงานของไตเนาะ จี เอฟ อาร์ ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะ ยืดระยะเวลาการฟอกไตได้อีก เพราะถ้าเกิดสมมติว่าค่าไตคุณเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอ คุณหมอจะชมค่ะ แล้วก็จะบอกว่าอ่ะไปทำแบบนี้อีกนะคะ ต่อเนื่องมาแล้วเดือนหน้ามาดูกันใหม่ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะทำให้ค่าไตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆทุกเดือนที่ไปหาคุณหมอนะคะ รับรองว่าคุณจะยืดการฟอกไตได้ แล้วคุณจะเป็นคนป่วยนะคะ ที่เป็นโรคไตเสื่อมแล้วยังสุขภาพดีนะคะ ไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นเนาะ เพราะว่าการที่เป็นไตเสื่อมเนี่ย ในระยะเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะ จะบอกว่า จะบอกว่า อาการความรุนแรงของโรคต่างกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเห็น เห็นชัดๆ คือลินดูแลลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็ลินจะรู้เลยว่าบางคนเนี่ยอายุ แปดสิบ เท่ากันเลย แต่ว่าคนนึงดูแลคุมอาหารเป็นอย่างดี อีกคนนึงไม่ดูแลไม่คุมอาหารนะคะ คนนึงอาจจะคุมอาหารทานเจลด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีจิตใจจิตใจสู้อ่ะแต่อีกคนนึงก็คือ ปล่อยให้ไปตาม เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นไปตามแล้วแต่เนาะ แล้วก็ไม่ดูแลนะคะ แล้วก็ดื้ออะไรแบบเนี้ย สองคนเนี้ยก็จะมีการพัฒนาการในเรื่องของ ในเรื่องของการดีขึ้นเนี่ยที่แตกต่างกัน หรือบางคนนะคะ อายุเท่ากันเลยนะคะ แต่บางคนนอนติดเตียง บางคนยังไปทำงานได้ บางคนตัวบวม บางคนไม่บวม ซึ่งความรุนแรงของโรคเนี่ย มันไม่ มัน stage เท่ากัน คือค่าไตแย่เหมือนกัน แต่การแสดงออกของโรคแตกต่างกัน ถ้าใครนะคะ ตอนนี้ที่เป็นระยะสี่ ระยะห้า แล้วยังไม่มีอาการบวม เดินเหินได้ อันนี้ถือว่าคุณโชคดีเนาะ แต่ว่าอย่า อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาทให้เราดูแลไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับการตรวจฟอสฟอรัสนะคะ สามารถไปตรวจได้ที่คลินิกนะคะ คุณจิตรดานะคะ ก็สามารถที่จะ เดินเข้าไปที่คลินิกอะไรก็ได้เลย ที่เขามีการตรวจเลือดนะคะ แล้วบอกว่าจะมาตรวจจริงๆ ฟอสฟอรัสเป็นหนึ่งในสามค่าเนาะ จริงๆลินอยากถ้าเรื่องอาหารอยากจะคุมจริงจังเนี่ยลินอยากให้ดูฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็โซเดียมนะคะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็โซเดียมนะ สามค่านี้เป็นสามค่าในเรื่องของการกินอาหารนะคะ ที่สำคัญกับโรคไตเป็นพิเศษนะคะ ตอบคำถามคุณจิตรดาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค มากลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมทั้งหมดนะคะ อ่ะ ก็จะตอบคำถามของคุณจิตรดาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์นม นม นมทั้งหมดนะคะ <laughs> ย้ำสามรอบนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราอาจจะเคยได้ยินหรือเราอาจจะมีความรู้เก่าๆสมัยเด็กๆว่าถ้าเราไม่สบายต้องดื่มนมนะคะ ถ้าเรารู้สึก กินอะไรไม่ได้ให้ดื่มนมไว้ก่อนแต่สำหรับคนที่มีสภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี ขึ้นไปเนี่ยรินก็อยากจะให้ดูที่ค่าฟอสฟอรัสเนาะว่าค่าฟอสฟอรัสคุณเนี่ยเกินหรือเปล่าอย่างที่รินบอกและย้ำนะคะว่าถ้าอยู่ในช่วง สามจุดห้า ไม่เกิน ห้า คุณอาจจะยังพอกินได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิน ห้า ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะให้ลองพยายามลดดูถ้ามีอาการร่วมนะคะถ้ามีอาการร่วมหมายความว่าถ้าคุณกินคือบางคนเข้าใจเลยค่ะว่ากินอะไรไม่ได้นึกอะไรไม่ออกก็จะให้กินนมเนาะซึ่ง บางทีมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ผิดนะคะ สำหรับบางท่านนะก็ ถ้าเกิดว่ากินอะไรไม่ได้ลินแนะนำนะคะลินมีเมนูเด็ดอยู่เมนูหนึ่งชื่อเมนู ข้าวต้มไข่ขาวนะคะอร่อยมากแล้วก็ทานได้ทานดีสำหรับคนที่เป็นไตเสื่อมระยะ สาม บี ขึ้นไปนะคะเดี๋ยวลิน สามารถ search ในในช่องลินได้เลยนะเพิ่งเอาลงไปเองนะคะก็คือเมนู ไข่ขาวข้าวต้มไข่ขาวนะคะสามารถทำกินได้แล้วก็มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ เขาเรียกว่า เคี้ยวไม่ค่อยได้แล้วนะคะก็จริงๆกินแทนนมเลยจะดีแล้วก็อยู่ท้องด้วยนะสำหรับเมนูนี้นะคะอ่ะคราวนี้นะคะก็คือในเรื่องของนมเนี่ยก็จะมีกลุ่มฟอสฟอรัสสูงเช่นเดียวกันนะคะผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมทั้งหมดโอเคหนึ่งแน่ๆค่ะนมนะคะตัวนมเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมทุกประเภทนมโคนมถั่วเหลืองนะคะนมแลคตัส โอ้ย ห้ามพูดชื่อนะคะนมในกลุ่มของ <laughs> นมถั่วเหลืองทั้งหมดที่เป็นกล่องๆเนี่ยที่กินง่ายๆนะคะที่เราชอบเอาไปเยี่ยมคนป่วยกันเนี่ยแหละค่ะบางทีอาจจะไม่เหมาะกับไตเสื่อมเนาะไม่เหมาะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ค่าค่าฟอสฟอรัสเองเนี่ยยังยังไม่มียังไม่เกินก็อาจจะกินได้บ้างแต่ว่าถ้าเรากินสะสมเป็นเวลานานๆเดี๋ยวอีกเดือนนึงค่าฟอสฟอรัสก็จะขึ้นเป็นปกตินะคะอย่างที่บอกว่าค่าเลือดไม่เคยหลอกเรานะคะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอ่อ เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันไปส่งผลออกมาเป็นค่าอะไรก็แค่นั้นเองนะคะผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมดนะคะรวมถึงในกลุ่มของ เอ่อเครื่องดื่มที่มีนมผสมด้วยนะคะเช่นถ้าเราไปสั่งกาแฟคาปูชิโน่ลาเต้หมายความว่ามันคือกาแฟบวกน้ำตาลแล้วก็บวกนมแบบนี้ก็ถ้ากินทุกวันก็ปริมาณนมก็สะสมเหมือนกันทำให้มีปริมาณฟอสฟอรัสสะสมเนาะแล้วก็ในส่วนของ ไอศครีมค่ะไอศครีมเนี่ยก็จะมีส่วนของนมเหมือนกันนะคะแล้วก็ในกลุ่มของเบเกอรี่ขนมปังนุ่มๆบางทีก็จะมีส่วนผสมของนมเช่นเดียวกันเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ผลิตภัณฑ์จากนมโดยรวมเนี่ยก็จะส่งผลให้ค่าฟอสฟอรัสสูงนั่นเองถ้าเรากินประจำกินกินมากไป กินในปริมาณที่มันเยอะเกินไปนะคะจากที่ร่างกายเราเอาออกไม่ได้ก็จะทำให้เรื่องของฟอสฟอรัสเนี่ยสะสมมากเกินไปก็ส่งผลเหมือนเดิมนะคะก็คือ กระดูกพรุนนะคะแล้วก็พาราไทรอยด์สูงรวมถึงใครนะคะที่มีสภาวะของ เอส แอล อี นะคะ เอ่อ เอส แอล อี จริงๆเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะพูดยากเนาะเพราะว่า เอส แอล อี ส่วนใหญ่เนี่ยจะลงในส่วนของไตและทำให้ไตเองเนี่ยถูกทำลายนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำฟังก์ชันของไตได้ครบถ้วนหรือสมบูรณ์นะคะทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือบางทีมีเม็ดเลือดแดงรั่วทำให้ปัสสาวะเป็นฟองดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราควรจะนะคะเราควรจะดูแลในส่วนของไต ทานอาหารในรูปแบบเดียวกับที่เราเป็นไตเสื่อมเลยค่ะแต่ว่า เอส แอล อี เนี่ยอาจจะมีข้อยกเว้นอะไรที่มากกว่าเนาะซึ่งตรงนี้เองก็ต้อง อ ลองปรึกษามาเป็นเคสเคสไปนะคะแต่ก็มี เอส แอล อี ลงไตที่ลินดูแลแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่เขาเรียกว่าอาจจะดูแลไม่เหมือนกับผู้ที่เป็นไตเสื่อมหรือเบาหวานเป็นความดันอะไรแบบนี้นะคะ อ่าตอบคำถามนะคะถ้ามีคำถามอะไรสามารถที่จะพิมพ์สอบถามมาได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะเพราะว่าคำถามของคุณก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ ที่มีเอ่ออาการเดียวกันนะคะหรืออยู่ใน เขาเรียกสถานะเดียวกันได้เนาะยังไงก็สอบถามมานะคะมีคำถามอะไรจะได้อธิบายเพิ่มเติมให้ได้นะคะเราผ่านไปแล้วนะคะสองกลุ่มกลุ่มที่สามนะคะจะเป็นกลุ่มที่ หลายๆคนก็จะคิดว่า มันมีปัญหาจริงๆหรอสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็คือ จะเป็นกลุ่มของธัญพืชถั่วต่างๆนะคะธัญพืชและถั่วต่างๆซึ่งสาม สามกลุ่มที่ลินกล่าวมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่แดง ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะผลิตภัณฑ์จากธัญพืชเนี่ย เราจะคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแต่สำหรับคนปกติโอเคกินได้ค่ะ ในปริมาณที่โอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะในระยะ สาม บี ขึ้นไปหรือว่ามีค่าไตน้อยกว่า สามสิบ นะคะก็อยากจะอยากจะแนะนำให้ลองดูค่าฟอสฟอรัสนะคะถ้าสมมติว่าค่าฟอสฟอรัสคุณอยู่ในเกณฑ์ที่สูงก็คือใกล้ๆจะห้าแล้วนะคะหรือเกินห้าไปแล้วหรือเกิน ห้าจุดห้า ไปแล้วอยากจะให้ ลดลงนะคะอยากจะให้ลดลงหรือบางทีก็อาจจะ เลี่ยงไปเลยก็ได้นะคะในกลุ่มที่สามนะคะจะเป็นกลุ่มของธัญพืชและถั่ว แยกออกมาเลยค่ะที่เจอบ่อยคำถามที่เจอบ่อยก็คือกลุ่มงาดำงาขาวถั่วนะคะเมล็ดทานตะวันเมล็ดก๋วยจี้เมล็ดก๋วยจี้ป่ะคะที่เขากินตามงานแต่งอะนะคะเม็ดดำๆน่ะอ่าเมล็ดแตงโมเมล็ดเมล็ดเมล็ดต่างๆนะคะอะไรที่ก็ตามที่เป็นเมล็ดเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เอ่อเรื่อง ธัญพืชต่างๆเนาะงาถั่ว นะคะแล้วก็งาดำงาขาวบางคนอาจจะไปเจอข้อมูลมาว่าทานงาทำการสกัดงาแล้วค่าไตดีขึ้นถ้าสำหรับคนปกติอันนี้อาจจะทานได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตเสื่อมแล้วถ้าเราอยากจะกิน ไม่ได้ห้ามนะคะเราทานได้ค่ะแต่เราต้องไปตรวจค่าเลือดนะเราต้องไปตรวจค่าเลือดเราให้เวลาว่าเราทดลองอะไรก็ตามเนี่ย ให้เวลาสัก สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนถ้าสมมติว่าค่าไตต่ำมากๆบางทีอาจจะไม่มีเวลาทดลองนะคะต้องบอกก่อนแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในช่วง สามสิบสี่สิบ อะค่าไต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีอะ อยากลองก็ลองได้นะแล้วก็ตรวจค่าเลือดนะคะตรวจค่าเลือดสามารถไปตรวจเองได้คลินิกเลยนะคะสามข้อ สาม สามค่าสามค่าที่เกี่ยวกับอาหารนะคะก็คือฟอสฟอรัส โพแทสเซียมโซเดียมนะคะส่วนถ้าเกิดจะตรวจค่าไตเนี่ยก็จะเป็นครีเอตินีน บี ยู เอ็น แล้วก็ จี เอฟ อาร์ นะคะทั้งหมดหกค่าเนี่ยคุณถ้าคุณรู้ค่าเลือดตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทดลองได้เลยนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าต่ำกว่าสามสิบแล้วเนี่ยค่าไตต่ำกว่าสามสิบรินก็อาจจะไม่ได้อยากให้ทดลองเนาะแต่ว่าเรา พูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะว่าถ้าเกิดค่าฟอสฟอรัสคุณสูงเนี่ยมันส่งผลกับเรื่องอะไรบ้างซึ่งถ้าเกิดพาราไทรอยด์คุณสูงเกินไปหรือว่าแคลเซียมคุณ เขาเรียกว่ากระดูกพรุนเนี่ยมันก็ส่งผลในการที่จะบางคนก็กระดูกหักง่ายล้มแป๊บเดียวก็กระดูกหักทำให้ต้องนอนอยู่กับที่ไม่อยากลุกขึ้นเนาะพอคนอายุเยอะๆใช่ไหมคะพอกระดูกหัก ก็ต่อยากเนาะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะคะดังนั้นเองเนี่ย อาหารสามกลุ่มเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีค่าฟอสฟอรัสสูงแน่ๆถ้าคุณกินประจำกินทุกวันแล้วก็กินในปริมาณมากเกินไปส่งผลแน่ๆนะคะกับค่าเลือด แต่อยู่ที่ว่าจะกินหรือไม่กินสามกลุ่มนี้ขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ ขึ้นอยู่กับค่าฟอสฟอรัสของคุณว่าณเดือนนี้ณตอนนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยเกินหรือเปล่านะคะอย่าอดอะไรโดยที่เราไม่รู้ค่าเลือดเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ารินอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะรู้ค่าเลือดของตัวเองแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองได้เลยว่าเรากินกลุ่มนี้เยอะเกินไป อุ้ยมันส่งผลให้ค่านี้ค่านี้สูงขึ้นอ่ะเราต้องรู้เนาะเพราะไม่เช่นนั้นเองเนี่ยเราอดหมดเลยเรากลัวหมดเลยมันก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตนะซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเยอะแต่ว่าอดหมดเลยทำให้ขาดสารอาหารก็มีนะแต่ว่าบางคนเนี่ยถึงเวลาต้องอดไม่ยอมอด ถึงเวลาต้องอดแล้วไม่ยอมอดหรือถึงเวลาต้องลดแล้วไม่ยอมลดสุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะไปฟอก เร็วกว่าเดิมก็มีนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ รู้โรคนะคะแล้วก็รู้อาหารที่จะกินเข้าไปเนาะแล้วก็รู้ว่าเราเองเนี่ยอยู่ในระยะไหนแล้วก็ค่าเลือดเท่าไหร่ทำให้เราสามารถที่จะยืดหดการฟอกไตได้นะคะลินคิดว่าใครที่มาฟังคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะฟอกไตเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ระยะสี่ระยะห้าแล้วเนี่ย ใครๆก็คือคือ มันอยู่ในจุดที่อีก สองสาม ก้าวก็จะเดินลงเหวแล้วอะค่ะ วันนี้เรามีแค่เส้นบางๆเนี่ยช่วยดึงกันไว้ รินมีหน้าที่แค่ให้ความรู้ แต่ถามว่า แต่ถ้าเกิดลูกค้าเดินออกไปอีก สองสาม ก้าวเนี่ยก็จะตกเหวแล้วบางทีเราดึงไว้ไม่ทันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นคนที่จะสามารถรู้ตัวเองได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณลูกค้าเอง แล้วก็ตัวคุณตัวคนที่ดูแลนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ